สำหรับคนที่ไม่เคยทำธุรกิจนะคะ แล้วก็ไม่เคยมีธุรกิจอยู่ในโลกออฟไลน์ ก็บางครั้งเนี่ยจิตของเราอยากลองค่ะ อยากลองไปมีธุรกิจ อยากลองไปแบบเปิดร้านใหญ่ๆ แต่ยุคนี้นะคะ ครูบอกเลยว่าคนเนี่ยไม่ได้ไปหน้าร้านแล้วนะ เวลาที่เขาอยากได้สินค้าอะไรบางอย่างเขาจะไป search ในโทรศัพท์มือถือ search ในสื่อโซเชียลก่อน ว่าสิ่งนั้นเนี่ยไปเปรียบเทียบราคามีขายอยู่ที่ไหนไปดูรีวิว เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราอ่ะไม่ใช่หน้าที่ที่เราจะต้องเอาเงินของเราเป็นเงินเก็บทั้งหมด ไปสร้างห้างร้านบริษัทใหญ่ๆนะยกเว้นว่าคุณจะขายเป็นอาหารหรือว่าเป็นของกินที่เป็นของสดอันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ จากประสบการณ์ของครูนะคะ ครูก็ทำธุรกิจมาเยอะมากนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยครูเคยทำโรงงานผลิตเส้นขนมจีนด้วยนะทุกคน ขายขนมจีนทุกวันค่ะ ตื่นเช้าตั้งแต่เที่ยงคืนไปตลาดนะคะ ไปเปิดร้านขนมจีนเส้นสดมีลูกน้อง แต่ตอนนั้นที่เราทำเนี่ยจิตตั้งต้นของเราเนี่ยคือเราทำเพื่อเงิน เราทำเพื่อที่จะเอาเงินมาสร้างบ้านของเรา เพราะฉะนั้นธุรกิจเราก็เลยไม่ได้ทำยืด พอเราทำธุรกิจเพื่อสร้างบ้านปุ๊บอะบ้านของเราเสร็จเรียบร้อยเราก็เลิกทำเพราะอะไร เพราะไม่ใช่ธุรกิจที่ตอบโจทย์เป้าหมายสุดท้ายในชีวิตของเรา วันนี้กลับมานั่งถามตัวเองค่ะ ว่าเป้าหมายในชีวิตของเราเนี่ยเราต้องการอะไร ถ้าเราจะเริ่มธุรกิจอะไรสักอย่างต้องเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์เป้าหมายสุดท้ายในชีวิต อย่างครูผึ้งเนี่ยครูผึ้งอยากมีอิสรภาพทางด้านการเงิน และอยากมีอิสรภาพทางด้านเวลา ถ้าเปิดร้านขนมจีน ตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนไปเฝ้าร้านไปคุมลูกน้อง ต่อให้วางระบบดีก็ยังต้องไปเฝ้าถังเงินกระเป๋าเงินถูกต้องไหมทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้อยากมีอิสรภาพครูผึ้งเลยเลือกมาทำธุรกิจบนออนไลน์ อยู่ที่ไหนก็ทำได้ แล้วคุณล่ะวันนี้เลือกแบบไหน อยู่ที่เราจะเลือกอยู่ที่เราจะเป็นค่ะ ครูผึ้งขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ครูผึ้งสอนทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ